วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เมนูอยู่บ้านหนองจิกสารคามซิตี้เฮานี่เฮ็ดหยังกินแม่
สารคามซิตี้
<laughs> เมนูหยังที่เฮ็ดสู่ยายกิน
โอ้ย
สู่ย่ากินมาแล้ว เว้าผิดพี่น้องขอโทษ
สิย่างแน่ ก็สิก้อยแน่ แล้วก็สิจุแน่ พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้ ไปซื้อมา 2 กิโลพุ้นเด้นี่
ไปซื้ออยู่บ้าน
บัก เนี่ย อันมีดก็คือบ่เข้าแท้
ใส่บ่ พี่น้องสังเกตไส้งัวอยู่อีสานเฮานี่มันเป็นไส้อ่อนให้เลยเด้ แต่ว่าตับก็รู้กันดีว่า พี่น้องเพิ่นให้บ่หลายทางอีสานเนาะแต่ว่าเลือดเนี่ยโอ้ยสดๆเลยทีเดียว
ออกไป
อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นอาจสิมีการตำสู่เพิ่นสู่พี่น้องกินก็ได้เด้อครับ อันนี้ อันซี้นงัวทางอีสานเฮานี่ มันเป็นซี้นงัวเขาเจ้าเลี้ยงมันท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้อง เนื้อมันสิหวานแซ่บ
อันนี้อันหมากอัน โอ้
เอาซอยบัดนี้พี่น้องซอย เบิ่งเยตุนข่อยเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ เยตุน เฮ็ดอีหยังอะน่ะ <laughs> เพิ่นล้างผัก
พี่น้องจ้า
เบอร์ไหนเยข่อยเอ้ย คักอีหลี น่ารักอีหลีพี่น้องเอ้ย เยตุนข่อย ครับครับ พี่น้องมึงเยข่อยไปล้างผักมาให้สดๆเลย โอ้ย เยคนงามของข่อยนี่ พี่น้องซอยไปเรียบร้อย เอิ้นมากิน
2 เม็ด
เอิ้นมากินหมดคุ้มเลยเด้ครับ เอาพี่น้องมานี่ เบิ่งตับเฮา 2 กิโลได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ 30 กีบพี่น้อง ครับ 2 กิโลนะรถได้ส่ำนี้ตับพี่สาน ใครแม่นซื้ออยู่ระยอง 2 กิโลเขาว่ามันส่ำเขียงหมดอะ ครับ อยู่ระยองเขาเจ้าบ่แพงตับ
อันนี้มันบ่ให้เด้
เอาไปล้างกันเด้อนี่
ครับผม อันนี้เพิ่นสิย่างเนาะ อันนี้เนาะ
จ้ะ ทาเกลือ
เอาเลยทาเกลือย่างพี่น้อง
ชูรส
เบิ่งพี่น้องวันนี้ เจ้าเฮ็ดหยังนะอุ้ยบัดนี้
ย่างเนี่ย
ย่างซี้นพี่น้องวันนี้ เออ วิธีย่างมันต้องใส่หม้อกระทะซอสแบบนี้ อันนี้ข้าวสิย่างพี่น้อง เอา มีแกงหน่อไม้พร้อมตีนะอุ้ย โอ้ ต้มหน่อไม้ไว้พี่น้อง ตัวสองตอนก็สิเต็มหีบแล้วเนาะอุ้ยเนาะ <laughs> ตอนใหญ่สามมนเด็ด เอาพี่น้องย่างจักหน่อยก็แม่นเนาะนาเนาะ พุ่นละจักหน่อยพุ่นละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะนะอุ้ยเนาะ เออ กินอิ่มแล้วตีไก่ติบัดนี้ <laughs> มึงสองสาวพี่น้องมึงเนี่ย เอามานะ
ค่ะพี่น้อง
หันหน้ามาดูลูก เบ้อนอนจุ๋ยพี่น้อง โอ้ย สั่งนี่คันแข้วเด้
คันแข้วเด้ อันนี้ค่ะ ป้อนยากินหนึ่งนี่
แม่น จักหน่อย
บ่อยากกิน
เอี้ยเพิ่นไปโรงเรียนนี่เพิ่นก็อยู่อันกับป้าเพิ่นแล้วบัดนี้ <laughs> เอาพี่น้องบัดนี้ป้าย่างนะอุ้ย ไก่แล้ว ไก่แล้ว สุดยอดเลยครับผม เป็นไดพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮาก็มีเหล้ามีข้าว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เลี้ยงไก่ตะลุ่มตะลาง ผูกอูไว้ใต้เล้าไว้นอนเล่นยามเว็น ทางพุ่นแม่ของมันกำลังเฮ็ด เอาแม่นอยู่ครับ มันลมแฮงเนาะ จุดเฟียงเนาะ เอาพี่น้องใส่เพียเข้าไปครับบัดนี้ เอาบ่อยู่เลยเนาะ น้าอุ้ยเนาะ จุดช่วงนี้มันลมแฮงพี่น้องเอ้ย นาแล้วว่าเราจะไปจูดเฟียง โอ้ จูดอันทุ่งนาแม่นแล้วว่าอันตรายอยู่ มันลมแฮง โอเค วันนี้ก็ซอยหอมนะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮาของแท้ ซอยเข้าไปพวน มาหน้าก็กินยายากพี่น้องเอ้ย ป้าตุนเพิ่นเอายาให้กินพวน เอาพี่น้องบัดนี้ ข้าวคั่วก็เป็นสีนี้แม่
อ๋อ อันนี้ย่าเพิ่นคั่วบ่ใหม่ เพิ่นบ่คั่วคือเฮา แต่ละบ้านเฮ็ดกินบ่คือกันเนาะ
คั่วเองหมดบ้านเฮา ปลาเข้าไป แป้งนัวขาดบ่ได้
เอาอันน้ำด่างลง เอฟซีนั่นไง
ครับ พี่น้อง อยู่พุ่นมีแดงน้อย แต่อยู่นี่ชื่อว่าจั่งใดก่อนนะรถ บักด่างครับผม หน่วยพิทักษ์ไก่นะอุ้ย <laughs> เอาพี่น้อง ครับ มันคือจั่งเฮาสิไปซอยงานแต่งงานดองเขาเจ้าแต่เนาะมัน เป็นซ้ำ เออ นี่แล้วใส่ถุงไปขายตลาดนะรถ มันหลาย ครับ พี่น้องตะเสียบให้ ตาเหลียวเบิ่งว่าพริกสิเผ็ดบ่น้อเนี่ยพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอดบ่ครับ ถุงเลียก็เลียดแดงใจวายเลย
สุดยอด สุดยอด
ครับผม อันนี้เนี่ยบ่ได้ใส่เลย ใส่ไปในนั้นเรียบร้อย
ใส่แล้ว ใส่เพีย
ใส่ไปในเพียที่เพิ่นนั่น เอาปะเนี่ยครับ ใส่เลียดเข้าไปนำเด้อพี่น้อง เลียดของแท้บ้านเฮาเป็นก้อนโคโลเลย ใส่จักหน่อยให้สีมันงาม โอเค คนบัดนั้น กินได้พี่น้อง
พอกระเทิน
พอกระเทินบ่ เอาเฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายแตก พี่น้องผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นเบิ่ง
เอาลืมเอาให้ผักอีกูด
คลิปแบบนี้ ใส่ก่อน โอ้ แม่ครัวว่าลืมใบมะกรูดพี่น้อง <laughs> ใส่ทีหลัง บ่เป็นหยัง ขาดบ่ได้แม่นใบมะกรูด แซ่บคือเก่าครับ บ่เลี้ยงแซ่บคือเก่าเราก็ได้ ร้านคอเจ้าก็เฮ็ดช่องได้เบิ่งว่าแซ่บคือเก่าวันน่ะ เจ้อ เนี่ยพี่น้องสีบาด อ้ายนี่ล่ะยกช่องให้เพิ่นไปเฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
ตักไปฮอดไสบุ
เฮ็ดแล้วเซาเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าขี้คร้านบัดนั้น บ่แม่นขี้คร้านดอก ยากงานเพิ่นเลยให้แม่เพิ่นเฮ็ดแทน โอเคครับบัดนี้ เป็นจังได๋นะของเจ้า
เออ สิไหม้ไปยัง มันลมไหล
อ๋อ มันลมนะน่ะเนาะ โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ละแซ่บ เอาใส่อีหยังเจ้าบัดนี้ เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ขั่วกุ้งเนาะ ขั่วกุ้งนั่น
อีพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง อยู่ไสก็ได้กินกุ้งคู่มื้อนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้อยู่บ้านที่เยินบ่แม่ซื้อมาเนี่ย
ใช่แล้ว
ป๊าด ส่งออกทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วพี่น้อง สุดยอด เอาพี่น้อง เป็นอันว่าเรียบร้อย ทั้งมวลว่าอยากต้องการสุกคัก นางอุ้ยจัดให้ดำคือเหลือ ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
เออ กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อบัดนี้
กินข้าวเช้า
เออ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กุ้งไปทางเจ้านะ
กินข้าวลาบงัว
ซอยจุ
ซอยจุมา ข่อย
เด้อพี่น้อง
ข่อยสิกิน
เอาอีกดอก เจ้าเท่บ่ เจ้ามือนั่น
มาเด้อค่ะ มาเด้อ คุณลาบมาเด้อ ทางคุณเอาจานมาแบ่งอีก
เออ พี่น้อง
ครับ ครับ
กินเด้อ
เอากินมาเลย เอาไป
ลูกกูข้าว่าเก็บมัน ว่าอันนี้บ่เอา
คนก็กินได้กุ้ง
กินได้กุ้ง
เนี่ยระวังคาคอเขาเด้อ
กินบ่กินกุ้ง
ไม่ใช่ค่ะพี่นะ
กุ้ง เพิ่นบ่กิน
ไก่ เอาไม่ใช่ว่า
โอ้ย เดี๋ยวสิมาอยู่ เดี๋ยวเราได้กินดอก
ไอ
มาพี่น้อง
ให้มันกินเด้อ ให้มันกินเด้อ
มาแอะ
เออ พี่น้องเอ้ย มากินซอยจุตับ
เออ มากินซอยจุเด้อ มันใส่ ใส่เด้อ
โอ้โห งามและอื่นบ่นั่น
แม่ แม่ดูดิ
แม่งอยู่เลย
หาข้าว
ยังหาข้าวจากข้างเนี่ย
แม่ดูดิ อ้าปาก อ้าปากให้แม่ดูก่อน
ไปใส่อีกมาเนี่ย
หาข้าวจาก
โอ้ อันนั้นต้อยน้ำหมอนเนาะ
แม่มึงเลย
ครับ แม่ท้องมาตั้ง
ให้คนเด้อ
เอาพี่น้อง ในร้านผู้เจ้าเป็นหยังบุญค่าก็
หาข้าวเกิน
มันกิน
ไอมันไอ
เอาดีได้ แกะออกนะ
หาข้าวให้เพิ่นกินแน่แม่
เออ ไปเด้อ มาแม่พี่
เอ้ย
มาค่ะพี่น้อง
มาเร็วเร็ว
มีแต่ปู่ มีแต่ย่า
เซ่ เซ่มาแล้ว
อันนี้ก็น้องย่า ย่าท้องเบิดละพี่น้องเนี่ย
หมดทุกคนละพี่น้อง แซ่บ
อันเสื้อแดงนี่คันสิเว้านี่เป็น
แม่
เป็นแม่คนที่สอง
เออ แม่ติ
แม่เป็นใจ
เป็นผู้คนที่มีเครดิตมากที่สุดพี่น้อง
หาเป็นแจงจะเป็นงามเลย
โอ้ย เพิ่นทุกคน
สบาย ขาถุงน่ะ
กระทุงมันมีหยังบุเขาเจ้า มีไงนั่นเล่ามาขายให้แล้วซื้อนำเพิ่น
งามก็
มันเป็นของรถจำนำเพิ่น
ตะกี้งามกว่านี้แล้วเจออุบัติเหตุไปซื้อนั่นน่ะ เราก็
ตีอย่างนั้นน่ะ
เอาแก๊สเนี่ยก็ระเบิดใส่
ลูกโป่งระเบิด
ลูกโป่งแก๊สระเบิดใส่ ตายขึ้นดอก ที่แรกนึกว่าสิว่านั่นดอกนั่นแหละ
ก็ได้สิว่ายังเนาะ
นึกว่า อันคือว่าหาที่มาที่คุณตอนเป็นโทษเลย
เนาะ อุบัติเหตุมันบอก
แบบแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บงัวบ้านเฮาเนาะ
ถ้าที่หลุนก้อยผู้เดียวแล้วก็กินหมดนะ แต่ว่า เอ้ย อย่าให้มันหลายๆ เถอะ หลังจะฆ่าข้อมันหมดเลย
เอามาแม่หนู
เด็กน้อยไปใส่คือบ่มากินข้าว
เพราะ พ่อผมนี่คือว่า
เขาไปจะอาย เอาช่วยหน่อย
หลานมันยังอายพี่น้อง
พ่อผมนี่ไปสั่ง
เป็นสาวเป็นบ่าวแล้ว มารอบนี้เป็นสาวแล้ว
แม่นี่น้องเสือแดงเลยสาไปในนี่นะ
อีแค่อีแค่ มาหาน้องได้ไหมล่ะน้อย
แพทย์มันจักปี แพทย์ไม่ได้จักปีหรอก
ไม่ได้สักปีหรอก มัน 10 ปี มันอยู่ ม.1 ละดิ
โอ้ 13
อยู่ ม.1 ม.2 เลยแพน
เอาล่ะ
อีแพนอยู่ ม.ไหนล่ะไป
เอา
มาหาน้องแม่ มาหาน้องกันเร็ว มาหาน้อง
ไปเห็นแม่ลูก
อยากไปไหน เคยเห็นแล้ว
ไปเลย ไปเลย
มาพี่ มาพี่
แต่เจ้าเพิ่นเป็นไผฮู้จักหมดพี่น้อง เพิ่นเอามีดเด้อแม่
ไปมาว่าไป คุณ
แม่ท้อง
เร็ว ไป ไปเร็ว เร็ว เร็ว ไปเร็ว เออ น้องไปนั่น ไปกินข้าว น้องไปนั่น ไป ปิดประตูไว้ การน้องเอาไว้ในห้องเลย
ไม่เอาเจ้าเราจะมาเลย
บ่ เอาเราจังได๋
คุณพี่เนี่ยบ่มากินเนาะ
เรากินแล้วท้องอืด เรานั่งเป็นหมู่เฮาเด้อ
เจ้าก็ปานใดแล้ว ขึ้นแม่ยายอีน้อยนี่ เดินไปนอนน้ำมันต์แล้ว
มันเป็นหยัง
มันฮอด
มันมาแล้วมันสิไม่แน่กิมันละยุ่งสิยุ่งสิ
มันไห้
มันไห้
มันอยู่ใต้
แต่ถามเนาะ ลูกหลานมา เขาบอกมันก็แล้วดอก
พ่อบอกว่ามันเลยหลับมาหมด
เงียบเลย
ฮอดเช้าเอ้า
มันสั่นหัวสั่นคอสิมันน่าสนใจเรา
สั่นหัวมันไปตั้งโลด
แต่ยังว่าอยู่ มาต้องบอกโลด ลูกหลานมานานๆ ทีเพิ่นก็ถามเลยเนาะ คนถามดีผีถามฮ้ายเด้ เพิ่นบ่ถามคือเฮาอะ
แม่น อันใดแซ่บ
แซ่บมากกว่า
แซ่บเบิด
มีท้องแซ่บอยู่
มีท้องแซ่บอยู่เนี่ยเลย
ก็อ้ายไปตายแล้วมันขึ้นยามได้เลย อ้ายสิบ่ยัง
ยังเด็กปาก
บ่ออกเลย เออ ออก
แล้ว กินโลด อันนั้นมันแซ่บ กินตายแล้วบ่ได้กิน
เนี่ย
เจ้าก็หาปากเขา
หากิน
เอาหยังคือหันขางมัน
พออิ่มแล้วเด้อยาย อิ่มแล้ว
บ่กินเนาะ
กุ้งมันกินไหมกุ้ง
เด้ กูจะกินกุ้งหากินแล้วแล้ว
กินแล้ว
กูไปอยู่บ้านเขาอยู่นะ
หน้าพวกเรากินแล้วไปมาอยากกุละแล้วเนาะ
เออ เขามาเห็นขาดอยู่หั่น ปอกๆ อยู่หั่น สามแผ่นอยู่หั่น แล้วว่าก็เมื่อวานเนี่ย แล้วว่าติดป้ายเฝ้าบ้าน
แล้วว่าติดป้ายเฝ้าบ้าน เพิ่นบ่ไง เพิ่นเป็นพ่อบ้านเนาะ บ่เป็นไร
ติดป้ายเฝ้าบ้านแล้วว่าเรา น่าหัว
มันยังกุ้งยังบ่ฮอดอยู่เนาะ โพด
ขาวอีกหน่อย
มันเอาไปทำ
หน่อย งานเข้าไปขึ้น
มึงว่ากระเป๋ามาให้ยาจักบาทนี่
ฮะ
กระเป๋าเอฟซีเพิ่นส่งมาให้นั่นล่ะ
บ่มีกระเป๋ามาใส่ เอฟซีบ่ได้ส่งกระเป๋าให้
เด้
เมื่อเพิ่นส่งเสื้อผ้าให้มานะ
โอ้ ผักเนาะมานาหน่อย
ผักอยู่
บ่ได้ซื้อ
มีรถผู้หัก
ไปหลอกหลาย
เกิดมาทุ่ม
เกิดนำก็เลย ให้อึดอย่าให้อยาก นั่นก็หาให้มันหล่นซกหล่นปากเจ้าของ ให้มันได้
ไปเพิ่นก็หาเขาสิเลยล่ะ หาพ่อให้แม่นั่งนั่ง
ครับ
เราหาเอา อย่าลืมเหล้ากับน้ำส้มกับอันอย่างน้ำเฮานี่ล่ะ
เหล้าผลไม้
ผลไม้นั่นล่ะ หมากพลู
แล้วมื้อคืนน่ะ
ขันห้า
เสาเอกเสาโทผู้ใดเนาะสิว่างได้ไปเนาะ สิไปว่าสิส่งค่ารถมาให้
ไป
เออ ไปเด้อ
มาโลดสิไป
เออ หรือให้มาหาไปมา
เออ มาหา
เออ
ขากลับก็มาหา
มีผู้ใหญ่
อย่ามา มาผู้เดียวได้
เออ มาหาบอกมีผู้ใหญ่เด้
อยู่ใกล้ๆ
สองสามมื้ออยู่เด้
เออ
เพราะว่าเขาให้หาฤกษ์หายามแล้ว
เอาแบบนี้
ทางบ้านเขาสิมาเฮ็ด เขาสิลงมือแล้ว
เริ่มเฮ็ด เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่ายามแลง
อีพ่อก็สิได้เอาลงมาเหมือนกันมัน
ก็บอกว่าเมื่อลงเสาเอกเอิ้นพ่อเด้อเพิ่นว่า เออ เจ้าสิว่างบ่
ก็เอิ้นแล้วล่ะ เอิ้นแล้ว แล้วเอิ้นพ่อ
ว่าเขาว่างก็ต้องไป
แม่น
เป็นอย่าง
เพื่ออยู่ว่าบ้านแล้วมานำเลย
แม่น มานำแล้วยังถึงเมือ
แป๊บเดียวก็เฮ็ดได้บ่ได้
ขนาดยายคน
ลงไปก็เฮ็ดแล้ว
เออ
เขาบอก
เจ้าต้องไปย้ายเนี่ยเขา
รออะไร
เพื่อนย่างของ
ย่างก็นี่
เออ
ย่าง ย่างนะ ตอนนี้ก็ว่าย่าง
เอิ้นมาอีหนู ยายแม่ม มาอีบาน
เพิ่นว่าตัวต้องเฮ็ดเด้อล่ะ เพราะว่า
ไป
เจ้าสิเฮ็ดเนี่ย
ไปแต่มื้อสองมื้อ
เพิ่นบอกนะ
สองสามมื้อ
เออ
แล้วเราจะขึ้น
ผู้เฒ่าอยู่บ้านนั่นเพิ่นบอกไหม หรือว่าเดี๋ยวผมปรึกษานะ
แม่น สาขาลงมาแล้วมาหับ
บ้านเขาเราบักใหญ่เลย
ว่าสิ
ทำพี่น้อง
เดี๋ยว
ว่าสิน้องตู้ไปได้บ่น้องตู้มีพันอ่อนไป
เอาเพชรเอาบินไปส่งมันเขาไปเติมแก๊สเอาแม่โลเปียกแม่
เออ พี่น้อง เออนะ เพื่อให้เขา
นั่นแหละ ซื้อแก๊สเอาจากบุญ
แม่น
เออ ไม่รอสัตว์เดี๋ยวมันเอาค่าน้ำมันไว้ค่ะ
เขาสิว่างบ่
ไปถามเขาก่อน
ถามของร้อยกูก่อน
มันไม่ได้เปลืองในมุกดาหารนี่ 200 กว่าโลนึง
กับรอ
ไปเช้าเย็นจ้ะ
ทางสร้างบ้านเขาบอกว่านั่งวันแม่นบ่
โทรบอก
เออ แม่นอยู่อัน
ไม่ได้กดมากได้
เลยน้องหลายคนไปแซว
แล้วทางบ้านนี้เขาให้เขาหาฤกษ์แล้วก็ให้เขาเลย
เขาบอกหาฤกษ์ให้เขาเลย
คือว่ามื้อใดก็ไล่หาเลยเลย
เอ้า
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาไม่ได้
มา มา
มา มาหวัดดีกล้องไง
มา มา มา
จากบุญนี่ดี
นี่หลานสาวเลยพี่น้อง หลานสาว
มาลูกหลานมา มาพี่เร็ว มาหาน้อง มาเร็ว น้องหลานมา
ใช่ปะ คือแม่
ผู้หญิงทั้งสอง
นี่เอฟซีอะไร
มาสวัสดีพี่น้องเร็ว
เร็วหลานเร็ว
จะไป
อันนี้แม่ใหญ่แล้ว
ไม่ได้หลานตาหน่อยหลานเนาะ
มาไงน้อย
มาเอามากิน
แม่รถตู้บ่กิน
เอาเลย กินเลย
เออ
มาตีกันค่ำเลยไม่กิน
เรียกไปตัวที่โลด
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี เส้นกล่องหน่อย สวัสดี
มีความ
ร่วมมือ
อยากอาย
ยาวตัวเนาะ
ยาวกว่ามันเนาะ
โอ้ มันสั่น
เอากิน
อาจารย์อันนั้น จังโอนมาเฮ้ยมาให้เขาเติมน้ำมันมาบิน เพราะว่าเขามีรถตู้แม่เพิ่นอ่อน
เออ ดีเลยน่ะ เติมน้ำมันให้เพิ่นก็ได้ไปหลายคนเด้อน้อง
เออ
เพิ่นก็ไปกลับจังซี่นะ บ่ได้ยาก มันอยู่ไกลใกล้ๆ กันเด้อ
เพชร
ครับ
เบิ่งลูกมึงให้อีกุ้งอุ้มมาเป็นแม่เลย มึงซบใส่หลังเขา
โอ้โห
ตัวใหญ่จัง
หลายคนเนี่ย
เพราะว่าใกล้เดียวกัน
เออ มันเป็นแม่มันเลยกู
หมอบ่แม่รถเลยบ่ได้ยาก
เออ ลุงเทก็รถตู้เขาที่นั่งอยู่
เออ เดี๋ยวมันก็อาศัยพวกเจ้า เออ
มันดูมันซบเขาอยู่
ครับ
ตอแหลบอกว่า
เว้ย
ตอแหลบอกว่า คือแม่มันดี
เพิ่นไม่มาแม่เพิ่นบอกเอาแม่เรา
จะได้กอดคอ
ว่า
แม่เจ้าหน้าเกลี้ยงกว่านั้นอยู่บ่ เบาเล่น เบาเล่น
นั่นแหละนี่คืออะไร
ล้างมือเลยกับข้าวเนื้อ
อ้วนคัน
มันแม่มันมันลงกันละมันกัน
เนาะ ผู้น้อยๆ ผู้อ้วนแข็งเนาะ ยันลื่น พอแล้ว พอปิดกล้อง เอา มันยาวแล้ว
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ น้องหน้าเนาะ
จ้า จ้า
ขอบคุณทุกการต้อนรับของน้า <laughs> เออ ดีมาก <laughs> มีความสุขวันอีตุน
ดีใจ
โอเค น้องม่อนล่ะ
มีความสุขมากมาก
เอาครับผม
ดีใจเลยน้องมาหากันพี่น้องเอ้ย บ่ปะบ่ถิ่มเลย ดีใจแล้วเฮาน่ะ
สุดท้ายนี่
ใจก็เนาะ
แม่น
หลานมาหาดีใจก็
แม่น
แต่เขาบ่มาหาหั่นตัว
เออ
เขาบ่มาหา คือบ่ไปหา
ไปบ่เป็น
สุดท้าย
เขาไปหา
สุดท้ายให้ร่ำรวยทุกคนเด้อ
ให้พ่อใหญ่แหลมกับยายตามาเนาะล่ะเนาะ
เออ
พ่อใหญ่แหลมกับยายตามา
เนี่ย
จ้า
ครับพี่น้องครับ ครับ ครับ รวยๆ พี่น้อง